ไอ้หน้าขาวไอ้หน้าขาวอุ้มไอ้บังไว้ดิ ไอ้หน่วยถ่ายรูปลงทวิตเตอร์
บ้าเหรอบ้าเหรอไม่เอา
ผมไม่เกี่ยว
ครับครับ เฮ้ยพวกมึงทำอะไรอ่ะ
อ้าวเรียบร้อย เขารู้ซะแล้วนะออกเถอะ
ทำอะไรกันวะ
มาทำข่าวครับคุณลุง
ทำข่าวอะไร
พวกผมมาทำข่าวน่ะ
ผมเป็นสำนักงานข่าวครับ
แก๊งนักข่าวนะครับ
เฮ้ยใครจะอยู่กูไม่อยู่แล้วนะ
แล้วผมไม่ได้มาทำข่าวครับขอโทษครับ
เฮ้ยมึงอยากมันป่ะ
ทำไมล่ะครับ
เดี๋ยวมันจะมีตำรวจเข้ามาเว้ยมึงไปกระทืบไอ้นี่ดิทหารอะ
ได้เลย
เฮ้ยดูสเต็ป
ด้านหลังด้วยด้านหลังด้วยเอาด้านหลังดิเอาด้านหลังเอาด้านหลัง เอาไปสี่ตัวนี้แหละบาร์รับตีนไอ้ด้วยอยู่ไหน
กำลังมาเลเวลครับ
โอเคเอาไม้หมด
โอเคครับ
ได้ตัวไอ้บังมา
โอเคครับ
เดี๋ยวไอ้พวกนี้แหละ ตัวล่อ เฮ้ยมึงดูนี่ดิ มันยังรักเราไอ้บังอ่ะ
ยังคงอยู่
อ๋อยังคงอยู่
ผมว่าลุงอะรักผม
ไอ้พวกมันจะเหลือเยอะปะวะ
เยอะ
ลุงกระเป๋าเบอร์อะไร
ทำไมวะ
ดีหาย
เลขสอง
โดนจับไปไง
ใครโดนจับวะ
มาดี
มาดี
ลุงใส่ตู้ได้ปะ
อ๋อมันอุ้มอยู่มันอุ้มอยู่ไปเก็บไปเก็บ
เดี๋ยว
เฮ้ยเอาทหารดิเอาทหารดิเอาทหารดิ
ได้เลยครับ
เฮ้ยมึงอยากมันบวกกับตำรวจป่ะ
ไอ้ทหารเร็วไอ้ทหาร
รุ่นพี่บอกอย่างนี้ผมก็พร้อมนะ
เมื่อกี้แม่งต่อยหัวนะไอ้หัวแดง
ต้องรอไอ้พวกนั้นมาวะ เฮ้ย ใครมีเบอร์พวกไอ้บังไหม
ขาหักแล้วกันนะ นายขาหักอยู่เราเป็นห่วงนาย
เอางี้เอางี้ ไอหัวขาว ไอหน้าขาวไอหน้าขาวอุ้มไอบังไว้ดิ ไอ้หน่วยถ่ายรูปลงทวิตเตอร์
บ้าเหรอบ้าเหรอไม่เอา
ผมไม่เกี่ยวครับ
เฮ้ยมึงไม่ใจเลยเปล่ามึงใจเปล่าหรือมีแต่ปากอ่ะ
มึงอยากมันเปล่าถามให้มึงอยาก
เออมึงอยากมันหรือเปล่า
เอาซิเอาซิแหมเอาซิคุณตราเวส
เฮ้ยมึงแค่อุ้มอ่ะ
มึงคุณตราเวสเอาซิ
อุ้มอ่ะคนเยอะแยะมึงช่วย
ไอ้จุกถอยมา
อะไรคุณตราเวสกลัวอะไรแล้ว
มึงเล่นกูมึงบอกมึงช่วย
ใครเล่นเลย
เดี๋ยวผมช่วยนะคุณตราเวสจะไปกลัวซิอุ้มไปเลย
ถ่ายเร็วๆ
ซูบารุอุ้มเลยซูบารุอุ้มเลย
ถ่าย
ซูบารุอุ้มเลย
ได้เปล่า ด้วยได้เปล่า
ใครจะเอาก็เอากูไม่เอา
เฮ้ยไปซื้อเรื่องแกอุ้มสิ
ทำไมเราถ้าเราอุ้มเขาจะเป็นอะไรอ่ะ
เราก็จะเป็นที่หนึ่งของประเทศนี้ไงเรา
ได้อยู่
ใช่ ถ้าเองอุ้มนะและลงทวิตนะเองจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนี้
จริง
ใครจะอุ้มกูไม่อุ้ม
แกเอาสิไปซื้อเรื่อง
มันอุ้มยังไงทั้งทำไม่เป็นเลยอ่ะ
ทำมือเป็นรูป F9 ไว้รุ่น
ทำมือเป็นรูป F9 น่ะ มาตรงนี้มาตรงนี้สิมาตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้เว้ย
เฮ้ยนี่มันทรงผมรีจอยนี่นะ
ไอ้แจ็คล็อกรถด้วย
มาแต่ไกลเลยสีส้มรถใครอะลุงล็อกเฮีย
เอาแกไหนแกลองอุ้มสิ
ทำมือเป็นรูป F9
ให้อัพเลยไหมลุง
อัพเลยอัพเลยหน่อยอัพเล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 ย
เอามาดิ
ก็มาดิ
เองตัดเรื่องกันเองรอก่อนรอก่อน
โอเค
ถ่ายรูปยังไอ้หน่วยลงยัง
ต่อไปเราต้องอุ้มไอ้สูตรดำนะ เราถึงจะยิ่งใหญ่
ไหนสูตรดำไหนสูตรดำ
นี่แหละไอ้พวกนี้แหละเดี๋ยวเราค่อยทำมันมันเยอะเกินเราทำไม่ได้
แล้วว่าแต่เราจะปล่อยเขาลงยังไงอ่ะ
เหมือนเดิม
มันตอนอุ้มอ่ะ
ไปไม่ได้อุ้มแล้วมันติด
ตำรวจมาแล้วไปเลยไปข้างใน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 
ตำรวจ
ไปในสุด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 
อุ้มมาอุ้มมาดิหัวขาวอุ้มมา
อุ้มมาด้วยอุ้มมา
มาเร็วๆมึงทิ้งผมทำไมแล้วไอ้สัตว์ อุ้มดิไปข้างในไปข้างในไปข้างใน
นี่ครับ
เออเล่นในนี้แหละไอ้สัตว์มันจะได้ยิงไม่ได้เนี่ยมึงเล่นตีข้างๆเอานี่แหละแรมให้มันมา
ลงมาแล้วนะลุงรูปอ่ะ
เออ มีความบอกเฉย
คือเรื่องจัดอะ
เออตัดเรื่องนี้
เฮ้ยมันยิงทะลุเปล่าวะตรงเนี้ย
ทะลุลุง
ใช่เหรอ
เกินไป
งั้นก็ไปเล่นห้องในห้องในแม่งแคบว่ะ
ไม่รู้อะไม่รู้ว่าทะลุป่ะแต่ว่าบอทมันยิงทะลุนะ
ไม่เออกูรู้แต่ว่าลูกซองไม่หรอกมั้ง
ลูกซองไม่หรอก ไม่หรอกไม่รู้หรอก
ใช่ลมค่อยแก้ ลมค่อยวิ่ง
พอล้มปุ๊บเราวิ่งไปห้องหลังกันนะ กำหมัดละกำหมัดละ
ดูมันเลย สัตว์
ก็วุ่นวาย
ไม่ใครไปอยู่กับมันวะน่ะ
สี่ขบวนการเรนเจอร์อาจี
เฮ้ยเข้ามาในนี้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 ตามมาตามมา
คนเหมือนอะ
เราอาจจะได้ข่าว
เออมันก็ได้มีตัวล่อเยอะหน่อย เออเข้าไปคุยกันในนี้นะห้องถ่ายทำห้องถ่ายทำเข้าไปเลยเข้าไปเลยห้องถ่ายทำห้องถ่ายทำ
ไอ้พวกนี้ก็หลอกง่ายนะ
ไม่หลอกง่ายมาก
ใช่แล้ว เราไลฟ์สดอยู่ตอนนี้คนดูประมาณ100,000 2,000 คน เดี๋ยวฉันจะเก็บภาพช้าแล้วกันนะ
นะครับตอนนี้เรากำลัง stream ไลฟ์สดอยู่คนดู100,000ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมฮะ
ครับผม
100,000เลยเหรอ
ได้ครับได้ครับเชิญครับ
ช่องไหนเนี่ย
ช่องอะไรนะคุณทวิส
ช่องไหนนะช่องไหนนะ
ช่อง
โปรโมทดิ
ช่องคลอดช่องคลอดทีวี
กูโยนได้ขนาดนี้
เราจะมาสัมภาษณ์ลุงหัวขาวกันนะครับ
ครับผมคุณรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่เปิดสงครามเช่นนี้ ฮัลโหล
เฉยเฉย
เฉยเฉยคุณไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่เคย
แต่สิ่งที่คุณต้องกลัวคุณรู้ไหมคืออะไร
คืออะไร
คือพวกเรา
สี่คนยังไงล่ะ
แต่ผมมีไม้
โอ้เจอกันยังไง
สี่คน
แกตั้งใจทำข่าวหน่อยสิไปซื้อด้วย
ฉันพยายามทำอยู่
เฮ้ยไอคนนี้มันให้ฟักยู ต้องถ่ายมันต้องถ่ายมัน
ฟักอยู่กับคนดู100,000เหรอ
เฮ้ยมันมีคนประนามว่าไอหัวมะม่วงเขียวเสวยเป็นอะไรเขาบอกงี้
ใช่
แล้วไงล่ะใครแก500พอไหมกลับไปนครใจแอร์
เฮ้ย แรปเปอร์ว่ะ
เกิดจ้า
ใครเอาสาหร่ายมาแปะหัวน่ะ
อย่าทำมาเฟี้ยว
ต้องไปเอาสาหร่ายมาแปะหัวหรอครับ
เฮ้ยตีน้อยอ่ะ
ใส่บวกปกปิดเลยครับ
ไม่ต้องพูดมากแต่มึงจับไข้
เฮ้ย
ทำฟอร์มเดี๋ยวก็ตบให้
เฮ้ยคุณเซอร์บรุคุณแรปเป็นไหมคุณแรป battle กับมันหน่อยสิ
ไม่ต้องมาแอคมาโชว์โง่ อย่าทำตัวอดเก่งคือมึงโก้
เอามาตาโปตามาริตาโป ไม่รู้คืออะไรจะแค่อยากทำบ้างนะ
มีคำถามจากทางบ้านนะครับดูให้หน่อยสิครับ
ว่าไงล่ะครับ
คำถามจากทางบ้านบอกว่าคุณสาหร่ายหัวเขียวคุณคิดว่าคุณจะอยู่ได้ถึงอายุเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวกูยัดปากมึงดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่
จะมาตู้ตู้โม่จะมาเตอตาเด้อนี่เราหลังทางบ้านเช่นกัน
แม่งพูดจะไม่รู้เรื่องเลยเวน
ผัด
ฮ่าฮ่า
เอาละครับตอนนี้เราก็จะมารอคุณตำรวจมาถล่มที่นี่นะครับ
รุ่นพี่
นะครับเราก็จะมารอกันนะครับว่า
เฮ้ยพวกมึงเอาแต่คนมีปืนนะโอเคไหม
ได้เลยครับ
คนมีปืนใครว่ามีปืนใครคุณเยอะ
ก็เมื่อกี้ไงทหารเนี่ยที่โดนเราร่วงหมด
เอ้า
แล้วก็ชุดเหมือนมันด้วยชุดเหมือนมันด้วย
เป็นไงล่ะบอกแล้วอย่าทำเกินคำสั่ง
แกตบแก๊งเรากันทำไมล่ะ
คือทุกคนไม่สุด
เขาทำเกินคำสั่งให้ก็ตบคำสอนก็ให้
โอเค
ตำรวจมันมาเข้ามามันก็ไม่เห็นเราตบพวกทหารนี้ตายหมดมันก็ไม่กล้าเข้าแล้วล่ะ
ทำไมไอ้คนกระซิบมามันกระซิบมาเยอะจังวะฮะมึงมีไอดีกี่ไอดีเนี่ยกูเครียดบล็อกมึงไปชิวๆไปชิวๆไป ขยันพิมพ์ซะด้วยไอ้สัตว์แบนถ้าไม่ทันไอ้เหี้ยไปชิวๆไม่พอใจก็ไปชิว
ๆแกไม่ต้องทำเป็นบอมหรอกแค่
ขยันพิมพ์มาจังเลยขี้เกียจบล็อก
จะตัดกันเองก่อนไหมล่ะ
ตอนนี้เสียงมาแล้วนะครับเสียงรถหวอมานะครับเหมือนได้ยิน
แกบอกว่าอะไรนะ
จะตัดกันเองก่อนไหมล่ะ
ก็มาดิก็โดนไปก่อนที่เข้าที่ใบหน้าซ้ายแล้วใบหน้าขวา
แก๊งอื่นมึงพูดว่าแก๊งอื่นไม่เห็นทำให้หมดเวลาเลยสัตว์มึงไม่เห็นตอนกูโดนไงมึงไม่เห็นตอนพวกกูโดนไงคนฟาร์มคนพวกกูโดนกันหมดทุกคนไอสัตว์มึงไม่เห็นไงมึงเห็นแต่ตอนกูทำเขา มึงไปหัดดูช่องน้องๆกูบ้างนะเวลาโดนอ่ะ ไอ้ไฟ
ไอ้นี่มันไม่เคยเรียนนะ
เป็นไงล่ะ
นี่ไง
สุดยอด
ติดคนเหม็นถุงเท้าซักบ้างนะ
ไอ้มันบูลลี่ฉันน่ะ
ไปว่าจะมารู้เราวิ่งแบบนารูโตะเว้ย
มึงเคยเห็นมันอุ้มกูได้ไหมล่ะมึงเคยเห็นมันอุ้มกูได้ไหมกูล้มปุ๊บไอ้แจ็คมาอุ้มกูแล้วมึงคิดว่าเห็นบ้างไหม
โสโครกต้องทำใจนะ
ฉันเป็นนักบอล
บอกบูลลี่เวน
ก็ฉันเป็นนักบอลฉันจะฟักทำไม
มันตีผมไม่อุ้มผมไม่อุ้มมันหรอกผมบอกให้
ตายตายคอยดูนะคอยดูไอ้เป็ดตายนะ
มาเป็ดนายมาอยู่หลังข้าดีกว่า
โอเค
นายจะ
มึงสมัครไอดีมา
ทำมือเป็นรูปตัวเอ็กซ์ทำมือเป็นรูปตัวเอ็กซ์
สมัครไอดีมาก็ดี สักขยันเนาะสมัครอะมันสมัครง่ายเหรอวะทวิตอะ
มาแล้วมาแล้ว
วิ่งมาอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมายังไงอะมาได้ไงอะ
เฮ้ยเขาทำอะไรกันน่ะ
ทำข่าวทำข่าว
เอามันเอามันเอามัน
เร็วๆทำข่าวเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงอุ้มกูทำไมเนี่ยมึงอุ้มกูทำไมเนี่ย
เอาปืนยิงกูโอ้ยลูกตีผิด
ไปล้อ
เอามัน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 
ขึ้นรถเลยเว้ยขึ้นรถเลย
ใครเอาขึ้นรถขึ้นรถขยับกันออกไป เฮ้ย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 เอาตำรวจดิตำรวจลงมาตำรวจลงมาตำรวจลง มา
อาตี
เอามันเอามันเอามัน
โอ้ย
ไอ้สัตว์
อาตี
แน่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  ให้ดับลงไปไหมอ่ะ
เอาดิเอาดิ
เอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้ว
ไม่ใช่
เอาเหรอ
ตำรวจไปไหนตำรวจไปไหน
เอาเหรอ
โอ้กูโดนอีกแล้ว
ถอยมาถอยมาคุณถอยมา
โอ้ยโดนชนอีกแล้วไอ้สัตว์ หน่วยตีกูอย่างเดียวเลย หน่วยเอามันดิ ต่อยมันต่อยมัน
หลังผม
เสียวว่ะ เอาเลยเอาเลยเต็มที่เลย
ไอ้ อุ้ย
ไม่ตีหรอกนะ
ขึ้นรถไป เอ้า
เยอะชิบหาย
สวย
ขึ้นคันนี้ขึ้นคันนี้ขึ้นคันนี้ ขึ้นคันนี้
คันนี้นะ นี่ไหมล่ะ
มาดิมาดิก็มาดิก็มาดิ
อุ้มอุ้ม
ก็มาดิก็มาดิ
อุ้มมันไม้หมดอุ้มมันไม้หมด อุ้มไม้หมด
ตะกาป่วย
ไปทำอย่างนั้นได้ยังไงเรา
อ๋อเราไปนัวมันอ่ะเราหลงตัวเองนะ
ถือว่าทำดีแล้วกันนะ
ได้เลย
ไอ้เชี่ยบ๊อบแม่งวิ่งเข้ามาเฉยไอ้สัตว์แม่ง เหี้ยตาย51 9ทำอาชีพ
ถ้ามันลงมาฉันเปิดมันแน่ละมันปากดีแต่ฉันนะ
แชมป์มวย7 สีว่าไอ้พวกมันรถอ่ะ
ถ่ายมันไว้
ไอ Pink เรียกหมอมาหน่อย มาแล้ว เรียกหมอมาหน่อย
ใช่แล้วขอเบอร์เกอร์อันนึง
นะ
ขอเบอร์เกอร์
เหี้ยอย่างเหี้ยเลยแต่เหี้ยนะ อย่างปั่นอะ ตีเรียกหมอมาดิ
เรียกไงอะลุง
พวกเราไปไหนหมดอ่ะ
เรียกไม่เป็นอ่ะ
พวกเราไปไหนวะ เมื่อกี้เห็นไอ้นวยอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เราจะลดความตายเหมือนมันนะ
ใช่แล้ว
พี่ชายผมอยากนอนแช่กับเพื่อนอะ พี่ชาย
เมื่อกี้มึงเห็นไอ้หน่วยปะ
พี่ชายผมอยากนอนแช่กับเพื่อนอะ
เห็นไอ้หน่วยปะไอ้เพลง
ไม่เห็นนะ
โดนอุ้มไปแล้วเหรอ
ไม่รู้เอามีเห็นบอกว่าเอาลงน้ำคนหนึ่งมาดูใคร
คุณเป็ดเราจะไปแบบ โรงพยาบาลกันก่อนแม่ล่ะ
ได้สิ
ลงมาดิเป็ด
เราควรไปรักษาตัวเพื่อไปทำข่าวกันต่อน่ะ
ได้เลย
เราไม่มีรถแรงเราต้องยืมรถสูตรดำแล้วกันนะ
ไม่เป็นไร
สีเขียวนี้
ทำบัตรประกันหมดละ
ยืมได้เหรอ
ใช่แล้วถ้าเขาไม่ล็อกเรายืมได้
เราจะโดนส้นตีนไหมล่ะถ้าเราเอาคันนี้ไป
เขาไม่ทำเราหรอกเราเป็นเด็กดีของเขานะ
ได้เลย พี่ครับยืมรถสีเขียวหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีคันอื่นเหรอคันนี้ก็ได้เนี่ยคันนี้ได้ป่ะ
ได้
โรงพยาบาลเดี๋ยวบอกเขามา
ใช่เหรอนั้นเราก็ไม่ต้องไป
ไม่ปล่อยเป็นนั้นไม่ต้องไป
ใช่เพราะว่า
ข่าวอยู่ที่นี่
เขาจะได้คิดบินจากสูตรดำด้วยเราจะได้ไม่จับ
ใช่
ไม่มีเบอร์หมอปะ
ทำข่าว
ไม่มี
เมมฉันเต็มวะหรอ
พวกเราหายเยอะเลยนะ
อะไรมานี่
ตอนแรกกูเห็นไอ้หน่วยแมงสู้อยู่กูไม่ใช่เหรอ
อ๋อไฟล์เอกสารใช่ไหม
ใช่แล้ว
โดนอุ้มไปแล้วเหรอตำรวจอุ้มไปเหรอหรือว่าใครอุ้มไป
ไม่ได้โดนอุ้มไม่หน่วยยังอยู่อ่ะ
เรามีกล้อง
คือไฟมันจบไปแล้วอ่ะ เหลือแค่สองคนนั้นที่รถเก่งอ่ะแค่นั้นแหละฝั่งมันอ่ะ
ติโทรหาหมอยัง
ไม่มีเบอร์หมอ
หมอเบอร์เกอร์นี่โทรมาได้ไหม
ได้โทรเลย
ได้สิ
เอาล่ะครับ
ไอ้หน่วยไม่รับว่าโดนเหรอไอ้หน่วย
เราต้องเก็บ
ไอ้หน่วยโดนไอ้หน่วยโดน
ไม่ตลอดแล้วจะไป
เอารับละ
ฮัลโหลครับลุงได้มาตัวหนึ่งลุง
มึงไปไหนอ่ะ
มันลงน้ำมาหนีลงน้ำมา
เพื่อนเราหายเยอะเลยนะ
โอเคครับลุง
ไม่อยู่กับมึงไหม
ไม่อยู่เลย
พูดไม่หยุด
กล้องทองคำเลยเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
ได้เลย
ถ้าเราได้ภาพช็อตนี้ไปเยอะๆเราจะเลื่อนตำแหน่งแล้วกันนะ
ได้
จากคนถ่ายภาพ กลายเป็นคนขับรถให้คนถ่ายภาพแล้วกันนะจะได้สบายหน่อย
เอ้ยสรุปสำนักงานเราชื่ออะไรนะสำนักงานข่าวเราชื่ออะไรเนาะ
ช่องคลอด
ช่อง
เนรีนวย ชื่อเนรีนวย
อะไรใครถามคุณเหรอเราคุยกัน3คนอยู่นะ
นั่นน่ะสินะ
ใช่แล้ว
ช่องคลอดทีวีน่ะ
ช่องคลอดทีวี
แกทำอะไรของแกน่ะหือ ทำตัวดีๆสิบ้าหรือเปล่าไปซื้อรู้ เรากันอยู่ในช่วงทำข่าวนะเว้ย
เฮ้ยเพื่อนโดนมาดิช่วยหน่อยดิไอ้พวกแรก
คือรถ สวย สวย
โถแกช่างว่องช้าหนึ่งนะ
ถังน้ำมัน
พอไหมเต๋
ไปสุโร่เราไป
ยอมจำนนไม่ฟ้าดินเลย
เอาละฉันปลอดภัยฉันปลอดภัย ไปสุรุแกพูดไม่ออกอย่างนั้นหรือแกเป็นอะไรน่ะ แกเป็นอะไร สาวิต ไปสุรุปากเบี้ยวไปแล้ว มันไม่มีเสียงมันไม่มี
มันเป็นแผนเว้ยเข้าใจเปล่า
เป็นอะไร
ปากยัง
อ๋อเราออกไปหน่อย
อย่าเป็นเอกอะ โถไอเด็กจากรู้ไหมรอบนี้มึงเกะกะอ่ะ
อาติครับอาติครับอุ้มขอพูดได้ปะ
ใครวะคนไหนวะ
คนนี้อุ้มอ่ะได้ปะขอพูดได้ปะ
ได้อ่ะ
โค้ชเท่อาติโค้ชเฟี้ยว
ไอ้มันชมมึงโคตรเฟี้ยวปล่อยมันไหมเต๋
ไม่เป็นไรครับอาตามไปเลยแล้วแต่ผมชอบอ่ะสนุกดี
ที่โคตรเฟี้ยว
พี่หล่ออยู่แล้วน้องเองจำไว้คนจีนหล่อทุกคน คนแก่ด้วยอ่ะ คนไม่เหลือเยื่อใย
โหไอ้หน่วยมึงลงทุนเหรอ
คุณเป็ดผมเอาไหม
โอ้โห
นึกว่าหมอ
แล้วมึงล่าคนเดียวด้วยเนี่ยนะ
นี่ใคร
ลุงแต่ลุงรู้ป่าวว่าผมได้อะไรมาบ้าง
หมอฉีดยาหน่อยครับผม
คุณจะทำอะไรกับ
300
สาวคนนี้ล่ะ
ฉีดยาหน่อยครับ
คนนี้เยอะมาก
หญิงสาวผู้นี้นั้นช่างน่าสงสารเก็บรูปไว้
อุ้มไว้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 
เก็บรูปไว้สิ
ไอเต๋มาฉีดยาไอเต๋ไอเต๋
คุณหมอมาแล้ว เราจะรักษาขาและฉีดยากันนะคุณสุ
ไอเต๋
ได้เลย
มาครับลุง
หมอมาแล้ว
โอเค
คุณต้องไปรักษาขานะและเราจะพร้อมประกาศสักดาพวกมันแล้วล่ะ
คุณหมอพอจะเอ้ยไม่ใช่คุณทาวิทพอจะจ่ายค่าหมอให้ผมได้ไหม
วอลแวร์ให้เงินไม่ครบ
ไม่เป็นอะไรเดี๋ยวสูตรดำจ่ายให้สูตรดำรวย
เท่าไหร่
ใส่หมูตา
17 350
บอกครับ